สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในคลิป dungeon ส่วนตัว อี พี สิบเก้า Simulation Juncea และ Airship Destruction สำหรับดันเจ้า Juncea นะเพื่อนๆทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆกดที่วาร์ปสีแดงนี้นะครับผมก็จะเป็นการสู้เลยเนาะนะครับก็ความสามารถของ Juncea คือตามนี้เลยครับผมที่ผมแปะไว้ให้นะครับก็เป็นบอสขนาดใหญ่ไร้รูปร่างแล้วก็เป็นธาตุพิษเนาะฉะนั้นก็สามารถใช้ดินน้ำลมไฟเพื่อเพิ่ม damage ได้เลยนะครับเลือดสองร้อยล้านนะโอ้ก็มันเหมือนไม่เป็นออร่าเขียวนะมันเป็นตึกเฉยๆอะครับเพื่อนๆทุกคนเออคำถามคือมีอะไรจะต้องเป็นระวังพิเศษไหมหลักๆก็คือน่าจะเป็น Earthquake เนาะถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจว่าจะปิดได้ทันเนี่ยก็จิ้มสัก ทำ damage สักเอ่อครึ่งหนึ่งหรือสัก ห้าสิบเจ็ดสิบ ล้านเนี่ยก็ถอยออกไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ Earthquake นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมั่นใจว่าตัวเองเนี่ย damage เพียงพอก็ลุยได้เลยครับเป็นบอสที่ไม่ได้มีจุดแข็งอะไรพิเศษเนาะหลักๆก็คือพยายามจัดการก่อนที่มันจะ Earthquake นะครับถ้าไม่มั่นใจก็โจมตีสักพักหนึ่งแล้วก็ถอยไปเนาะนะครับแล้วก็แอบดูมัน Earthquake นะครับผมไม่งั้นก็ปั๊มไม่ทันนะครับก็เทคนิคเลยนะง่ายๆเลยนะเพื่อนๆทุกคนฆ่ามันให้เร็วที่สุดจัดการมันให้เร็วที่สุดครับแค่นี้เลยนะครับก่อนที่จะเปิดนะครับผมก็กดบงกด buff ไปเลยเรียบร้อยแล้วก็จัดการได้เลยครับผมไปลุย พยายาม buff ให้หมดเลยนะครับที่ตัวเองจะพอ buff ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะแบบว่า damage ล้นแล้วเนี่ยก็ buff เท่าที่สะดวกแล้วกันเนาะนะครับพอเรากดแท่นนะครับผมว่าปุ๊บบอสก็จะเกิดมาก็สู้กันทันทีเลยนะผมไม่มีอะไรนะครับสู้กันทันทีเลยเนาะนะครับในตรงนี้ผม fail ไปนิดนึงนะ ตอนเข้าไปดาคอนะครับจัดการได้ก็คือจบนะครับ แล้วก็หลังจากจัดการบอสได้แล้วเนี่ยเก็บ ไอทง item เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งสำคัญมากที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับอย่าลืมกดปิดดันครับเพื่อนๆทุกคนเหมือนกับคล้ายๆดันที่เราเล่นกัน Giffen Arena ครับอ่าต้องกดปิดดันด้วยนะก็คือเราได้รับรางวัลตอนจบเนาะฉะนั้นอย่าลืมกดปิดดันนะครับไม่งั้นเราจะไม่สามารถเปิดดันได้ในวันพรุ่งนี้เนาะสำหรับ Simulation Juncea ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Airship Destruction กันต่อเลยแล้วกันนะครับไปถัดมานะครับเพื่อนๆทุกคนจะเป็นดัน Airship Destruction เนาะนะครับก็จะเป็นดันที่มีลูกเล่นกิมมิคเนี่ยหลายๆอย่างมารวมกันเลยเนาะนะครับก็คล้ายๆกับดันเต่าแดงก่อนเลยแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆแบบจะได้นึกภาพออกไวๆเนาะนะครับโดยดันนี้นะครับจะมีปรับความยากนะครับสามระดับนะเพื่อนๆทุกคนคล้ายๆแบบว่าระบบที่นั่งของเครื่องบินเนาะนะครับเพื่อนๆทุกคนก็มีระดับ Economy นะครับ Business แล้วก็ First Class เนาะก็เป็นระดับความยากของบอสนะเพื่อนๆทุกคนจะผมจะแปะความยากของแต่ละบอสไว้ให้นะครับผมตามนี้เลยเนาะนะครับบอสเก่งขึ้นนะครับผมแต่ก็ได้ของรางวัลเยอะขึ้นเนาะนะครับผมค่าชื่อทรงชื่อเสียงเนี่ยก็จะได้เยอะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าดันเนี้ยค่อนข้างจะยากกว่า Juncea เยอะเลยครับฉะนั้นเอาเท่าที่ เราไหวนะเพื่อนๆทุกคน ถ้าสมมติว่าไปลอง สอง สอง ไม่ไหวกลับมา หนึ่ง เนาะนะครับ ไปลอง First Class ไม่ไหวก็กลับมา Business นะครับ เพื่อนๆทุกคนตามนี้เนาะ เพื่อนๆเลือกได้แล้วนะครับผมก็ลุยกันเลยเนาะ รอประกาศนะครับผมข้างบนก็ลุยกันได้เลยนะครับผมก็ไปตาม warp ต่างๆนะเพื่อนๆทุกคน มันก็จะมีตามห้องต่างๆนะครับ แต่ละห้องเนี่ยก็จะมี monster โผล่ขึ้นมาให้จัดให้จัดการเนาะ ก็ที่ผมบอกนะครับว่ามันจะเหมือนกับดันเต่าแดงเนาะก็คือ monster ค่อยๆเกิดขึ้นมาให้เราจัดการ แต่มันจะค่อนข้างไวกว่าดันเต่าแดงหน่อยครับอืมฉะนั้นเนี่ยใครแบบว่าเเราไม่ต้อง off ตัวนะครับ เพื่อรอมอนเกิดเนาะมันจะมีมอนมาให้เราเนี่ยจัดการเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จัดการไปครับลุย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 จัดการไปครับผมนะไม่มีไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ตรงนี้ก็พอเขาประกาศเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ไปพื้นที่ถัดไปได้เลยครับ ถ้าสมมติว่าเรายังจัดการไม่ครบเนี่ยเขาจะมีประกาศเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันยังเหลือ monster กี่ตัวเนาะนะครับ แล้วก็เนี่ยเดินหานะครับผม monster ไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับผมตรงนี้ก็คือจัดการ monster ครับ ก็สำหรับใครที่โจมตีธาตุแสงนะ ก็จะมีความหงุดหงิดนิดนึง เพราะว่ามันมี monster ธาตุแสงด้วยครับ ฉะนั้นพวกเอ่อคาร์ดินัลอาร์บิเทียมอะไรเนี่ยก็ต้องเตรียมอโดรามัสมาด้วยเนาะนะครับ เช่นเดียวกันกับ Imperial Guard นะครับ เพื่อนๆทุกคน Imperial Guard สายคอร์สเลนเนาะก็ต้องเตรียม Genesis Ray ไร้ธาตุมาด้วยแล้วกันนะครับ เนี่ยมันจะมีประกาศอยู่เรื่อยๆนะครับว่าเอ๊ะยังมีอ่า monster อยู่นะครับ ถ้าไม่มีนะครับ มันก็จะประกาศเช่นเดียวกันว่าไปพื้นที่ถัดไปได้แล้วนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ คิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะเล่นกันสบายๆเนาะนะครับ ก็อย่างที่บอกไปยากตรงบอสอย่างเดียวครับ เอาเท่าที่ตัวเองไหวครับผมอย่าฝืนนะครับ เอาเท่าที่ตัวเองไหวครับ อย่างผมเนี่ยก็ตั้งแค่ economy นะ คือเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับในการอัดคลิปเนาะนะครับ เดี๋ยวมัน fail ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการทำคลิปนั่นเองนะครับ ก็เลยเอา economy ก่อนนะครับ ผมบอสก็จะเลือดน้อยหน่อยนะครับ ความอึดน้อยหน่อย ตีเบาหน่อยนะครับผม แต่ Max Payne ก็ยังมีนะ เพื่อนๆจะต้องระวัง Max Payne ให้ดีนะครับ เออต้องระวัง Max Payne ให้ดีนะครับ ค่อนข้างจะดุมันครับ Max Payne โดนทีสะดุ้งยงนะครับ <laughs> แต่เนื่องจากอาชีพที่ผมเล่นมันคือเอ่อ shadowcross เนาะก็มี Dark Core ปิด Max Pain อยู่แล้วนะผมก็สบายๆแต่จะรับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีบอสมันจะเปิดประมาณทัก สามถึงห้า วิแรกมั้ง เพื่อนๆตีไปประมาณ สาม วิครับ มันก็จะเปิด Max Pain เลยตัวจะสีทองมาเลยเนาะนะครับเพื่อนๆก็หยุดหลบฉากไปนะครับ แล้วกิมมิคก็จะเริ่มเดี๋ยวกิมมิคเดี๋ยวเราเอาไปอธิบายกันเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ตรงหน้านี้ก็จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ ก็แค่มี monster ให้เราจัดการไปพื้นที่ถัดไปนะครับอ่ะเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายแล้วเพื่อนๆทุกคนก็จะเป็นพื้นที่บอสเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะยืนให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆทุกคนนี่นี่คือตำแหน่งนะครับที่บอสนะครับจะมาเกิดอย่างแน่นอนนะครับคือจุดนี้ฉะนั้นพวกสายเวทต่างๆนะครับที่จะวาง firewall เพื่อ proc การติด item ต่างๆเนี่ยก็วาง firewall ตรงนี้ได้เลยนะครับใครจะ camp damage นะครับผมเป็นสาย camp damage นะครับยกตัวอย่างเช่นคอร์สเลนนะครับถ้าคุณจะวางไว้ล่วงหน้าก็วางได้เลยเนาะรวมถึงพวกสาย psychic อะไรพวกนี้ก็วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมบอสจะเกิดตรงนี้นะเมื่อคุยกับบอสนะครับบอสก็จะมาเกิดเลยนะครับทีนี้ครับผมมันจะมีการเล่นกิมมิคนิดนึงเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของกิมมิคกันเบื้องต้นนะครับทีนี้เพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแต่ละระดับความยากของบอสเนี่ยมันจะมีกิมมิควุ่นวายนะครับไม่เหมือนกันเออนะครับผมฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องไปลองดูกันเองแล้วกันแต่สำหรับเพื่อนๆที่มี damage เพียงพออ่ะมันชิลมากเลยนะก็คือตุ้มตายคือจบเลยได้ของรางวัลเนาะเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ความพิเศษนะครับสำหรับ First Class นะเพื่อนๆทุกคนครับตรงพัดลมเนี่ยครับพัดลมดูดอากาศเนี่ยมันจะมีหินคริสตัลขึ้นมาให้เราตีทีหนึ่งเพื่อที่จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะครับสำหรับเพื่อนๆจบ First Class ได้นะครับแต่ Economy เนี่ยก็จะไม่มีนะครับ Economy Business จะไม่มีนะครับผมตรงนี้คิดง่ายๆคล้ายๆกับหีบในดันเอ่อ Ogre Challenge นั่นแหละครับอ่าก็คือจัดการบอสได้ก็จะมีคริสตัลให้เราตีหนึ่งทีครับผมแล้วก็จะมี item drop เพิ่มเติมเนาะสำหรับเอ่อ Economy แล้วก็ Business ก็จะได้แค่ item drop จากบอสเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่รอบๆกันดีกว่าครับ อ่าตรงนี้นะครับผมนี่นะ เพื่อนๆจำเสาไอ้พวกนี้ไว้นะครับเสาพวกนี้มันจะมีวงแหวนขึ้นมาครับถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถปิดบอสได้ทันนะครับบอสจะเปิดการทำงานความถึกให้ตัวเองครับบอสจะเปิดความเอฟเฟกต์ความถึกให้ตัวเองเนาะนะครับเราจะมีเราจะต้องลากบอสมานะครับผมเพื่อให้อ่าความถึกมันหายไปแต่ว่ามันจะตีแรงขึ้นช่วงเวลาหนึ่งนะเราจะเพิ่งไปตีมันนะเราก็ไปตีมันเนาะตีมันต่อได้เลยนะครับแต่ว่าทีนี้บอสเนี่ยมันจะมีอยู่สองโหมดคือโหมดตีก็คือเข้ามาเดินมาตีเราใกล้ๆนะครับผมกับโหมดยิงระยะไกลถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะลากมันเข้ามาในวงแหวนเอ๊ะแล้วมันไม่เดินตามมาสักทีเนี่ยมันอยู่ในโหมดโจมตีระยะไกลนะเพื่อนๆจะต้องมากดเครื่องนี้นะครับเพื่อปิดให้มันกลายเป็นโหมดตีปกติเนาะมันจะเดินเข้ามาใกล้กับเรานะครับเราจะได้ลากมาที่วงแหวนได้ง่ายเนาะเนื่องจากผมเนี่ยปิด monster ไม่ทันเนาะเราก็จะได้เห็นตรงนั้นอยู่แล้วนะครับทีนี้การเดินลากบอสไปมาเนี่ยมันคงง่ายเกินไปมั้งเขาเลยเพิ่มกิมมิคระเบิดขึ้นมาให้เรานะครับจะเป็นตัวดูดฝุ่นครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเมื่อถึงเวลาหนึ่งมันก็จะระเบิดตู้มครับเราก็สามารถมากดปุ่มที่เครื่องนี้ได้นะครับจะเป็นการปิดสวิตช์ระเบิดเราสามารถทำ damage ใส่ทุ่นระเบิดนะครับผมหรือว่าเครื่องดูดฝุ่นระเบิดเนี่ยได้นะเพื่อให้มันแบบไม่มาระเบิดทีหลังเนาะแต่ถ้าใครเป็นประเภทโจมตีไม่ได้กว้างมากเนี่ยก็พยายามเดินหลบแล้วกันเนาะนะครับตรงนี้ผมก็จะเดินพาทัวร์ไปดูสถานที่ต่างๆนะครับว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างนะครับผมเนี่ยจุดปิดระเบิดนะผมมีสองจุดนั้นเป็นจุดนี้ก็จุดนู้นเนาะนะครับแล้วก็พยายามพามาดูแท่งเสาต่างๆนะครับอ่ะแล้วก็จะเริ่มกันเลยนะครับทีนี้ เอ่ออันนี้สำคัญมากนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆนะ แต่อยากให้เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับเมื่อกี้พาไปดูเสาเสามีตรงนี้ด้วยนะ ซ้ายขวานะครับ เมื่อเราคุยกับบอสนะเพื่อนๆทุกคน บอสมันจะมีสอง choice ให้เลือกนะครับ โดยปกติเนี่ยเราเป็นมนุษย์คนไทยหัวใจ skip เนาะ แล้วกด enter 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 รัวๆนะครับ เราก็จะถูก warp ไปที่เริ่มต้นเริ่มต้นใหม่นะนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไม่ไม่ได้นะครับผม เราจะต้องเลือก choice ข้อที่สองนะครับ ไม่งั้นเราต้องมาเดินเข้ามาใหม่นะเสียเวลานะครับผม อ่ะเราก็จะสู้กับบอสกันเลยแล้วกันนะครับผมไป เลือกข้อที่สองนะครับ แต่ใน replay มันน่าจะไม่ได้เลือกข้อที่สองหรอกนะครับผมนะผมก็ Dark Claw ก็จิ้มจิ้มไปพอผมกด Dark Claw มันไปก่อนเนี่ยหมายความว่านั่นหมายความว่ามันจะไม่ใช้ Black Pain อยู่แล้วเนาะนะครับผมนี่นะเราก็ลากมาใกล้ๆปุ๊บนะครับแล้วเราก็เดินตามหามันมันจะซุ่มไป warp ตามจุดต่างๆนะครับเนี่ยไอ้เครื่องดูดฝุ่นนะครับเมื่อถึงเวลามันจะระเบิดเห็นไหมครับ เราสามารถมากดปิดตรงนี้ได้นะครับ เราก็เดินหาบอสนะครับเอ้ยบอสอยู่ไหนครับอ่ะบอสอยู่ตรงนี้นะครับเราก็อ่ะตีมันใหม่ครับผม แต่ว่าอุ้ยมีวงแหวนเกิดขึ้นมาครับผมเราก็ลากบอสเข้ามาที่วงแหวนครับอ่านี่ไม่ทัน ต้องไปวงบนแล้วเนี่ย damage เหลือสามหมื่นสามหมื่นสี่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิสองล้านนะครับผมเราก็จะลากมันมาที่วงนะเอ้ยเนี่ยมาโจมตีระยะไกลไม่เดินตามมานะครับ ให้เรามาปิดเครื่องตรงนี้ครับ กดปิดที่โดนระเบิดดีไม่ตายนะครับ อ๋อเพราะว่าไม่ใช่ไม่ตาย เพราะว่าเราไปกดปิดตรงนี้ไว้แล้วเนาะนะครับผมพอมันระเบิดเนี่ยมันก็จะไม่ทำ damage นะครับ โทษที นะครับผมกดกดปุ่มตรงกลางนะครับ ไม่ใช่ปุ่มเดี๋ยวเครื่องตรงกลาง <laughs> ทีนี้เราก็จะสามารถลากมาได้นะครับมาเอ้ยไม่ได้นะครับผมนี่ต้องแบบว่าสนิทชิดเชื้อแบบนี้เลยนะครับผม บอสอยู่ตรงไหนนะบอสอยู่ตรงไหนนะเดินหาบอสนะครับ โอเคบอสอยู่ตรงนี้นะครับผมผม Dark Claw ใส่แล้วก็จิ้ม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  จัดการบอสเป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับผมอืมสำหรับ economy ก็จะไม่ได้โหดมากนะเพื่อนๆทุกคน อืม ไปเราก็ไป โอเคนะครับผมสำหรับบอสตัวนี้ก็จะประมาณนี้เนาะแต่อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเล่นระดับ First Class ไหวเนี่ยจะมีหินคริสตัลโผล่ลงมาตรงกลางให้เราตีด้วยนั่นเองนะครับ dungeon นะครับบอสใหม่นะครับผมก็ฝากไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆดูแล้วเป็นประโยชน์นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมาเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ